เกรทวรินทรยอมรับ เจ็คกี้ตรงสเปคแต่ที่ไม่จีบเพราะเหตุนี้ ออกตัวแรงเดินหน้าจีบให้โลกรู้สำหรับเจ็คกี้ ชาเคอลีน นักแสดงสาวช่องสามที่เธอนั้นคลั่งรักพระเอกหนุ่มอย่างเกรทวรินทรเป็นอย่างมาก ทั้งยังเดินหน้าจีบรัวๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านแม่กุ้ง คุณแม่ของเกรทได้ออกมาประกาศตามหาลูกสะใภ้คนโต ซึ่งเจ็คกี้ก็ได้แสดงตัว ทำคลิปแนะนำตัวเองส่งเข้าประกวดทันที งานนี้ทำเอาหลายคนเชียร์ให้เกรทนั้น จีบเจ็คกี้ เพราะดูแล้วทั้งคู่ก็เหมาะสมกันดี ล่าสุดหนุ่มเกรทได้ออกมาเปิดใจถึงสาวเจ็คกี้ ผ่านรายการถ้าหนูรักพี่จะรักป้า เผยว่าเจ็คกี้ เขาชอบผู้ชายสเปคที่เหมือนเรา แล้วเหมือนเขาก็เลยยกตัวอย่างเราขึ้นมา เพราะมันเป็นภาพที่ชัดที่สุดที่น้องเล่าให้ฟังนะ คือเจ็คกี้ก็เป็นผู้หญิงที่ถือว่าอยู่ในสเปคในระดับหนึ่ง พูดตรงๆว่าไม่ใช่เขาไม่ดี แต่เป็นตัวฉันนี่แหละ ที่อาจจะยังไม่ตกลงปลงใจกับใคร